ไม่แต่วเดนเดินมาเสือพ่อมึงคอมกูเลยครับพี่โรธินกูอย่างดีอินวอร์เกอร์มันเล่นไม่ได้เหรอแชทเล่นได้แต่มันแบกไม่ไหวึงฟังกูนะเวลาบอกให้เจซีเคมันสมอไปกูมันไม่ไปมันจะเล่นยังไงมังคิดตรงนี้ด้วยปัญหาคือเวลาเรียกสมอลแล้วมันไม่มาทำยังไงดีน่าไงอยู่ในป่าแทนแต่เกมนี้ถ้าถ้า,ถ,าถ้าเกิดว่ากดปั๊กชนะเลยมั้งแต่จะปับตรงไหนไม่ก็หักมันหมดว่ะจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังไม่ก็หักไ้สับ ลีนา่าฮิโกโกวาเล่นเก่ง <สา S 2> แต่พี่ดีเล่นแล้วแพ้สรุปพ <_ com> ี่บีเป็นอะไรคะรือคะรือแบ็คแบ็คแบ็ทูมารีทีทูมารีไอ้อัพท่าสองย็ดแม่ตาคุณจะบอดมึงรีบจัดโอ้หนอง <_ c oughs> โอ้โหเกเน์เป็นขี้ <_ c oughs> ไอหนูล็อกมันทำอะไรของมันแล้วมึงไม่เดินมาไว้ย็ดแม่ตาคุณจะบอดจับเจนสวนขึ้นมามันสู้ได้ไปอัพท่าสองวอยย็ดแม่รีบอัพชิดหายแล้วบวาตันด้วย แมนเวลสองแน่นอนจดตัวนี้ไปต่อให้ดีนายได้ไม่กล้าสองมันไม่กล้ามันมันมันไม่กลัวเลยเพราะว่ามันได้โมเมนตัมไปแล้วอะโอ้ยพี่น้อง,องแย่แม่ชีวิต กดไม่ลงเลยนะครับมว่าพูดเลยแค่มันมันมีขวดแล้วมันสามารถยืแบบง่ๆได้แล้ว Attack. Don't burn your fingers. Open fire. Yes. Burn, baby, burn. I'm going. Your middle tower is under attack. I'm Denied. Hate. I go like the blazes. Life or wildfire. Heat. It's the humiliation. Come to me, come to me, come to me. A <laughs> <laughs> Your bottom tower is under attack. To battle. Time yet. I don't like the blazes. เอ้อนอ้นอ๋อนอ๋อไอวีทีพีกอนอโ้โอ้กอนอ๋อไอ้แค่ไทีพีไอ้แค่ไทีพีไปอยูุ่ดลงไปแต่ว่าบุ๋มมังนะ แม่ยังดูด้านยังไงสักอันติอันติ ดันเดีวโึ้คืนไงนี่รอไี่ดี อันที่อันที่อันที่โอ้โหแย่แม่กลัวดัเฮยบีเรดี้ทับบีเรดี้ทับบีเรดี้ทับเอโกาทเอโกาเท่าบีเรดี้ทับโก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  Your blue is under attack. Kepo stomp kepo stomp dekoratif pi Gandang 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 lekot big big rang พชพที่ดี้พี่มาร์ทโดนที่ดีลดตรงไปเยอะไปกดดอตไต่แรงเลยว่ะที่ดีว่าพี่มาร์ทมันเล่นตัวอะไรแปนคทินอะไรหรอ

Get out, get out, get out! I know, Andy. I know anything. I know anything. Please, please, like leave, leave. The enemy's top tower has fallen. Yes. Chat one, chat one. Time come, come, push, come push, come push. Easy, easy. <laughs>

เยใจหมาไม่กล้าโดดกูยันแม่เลยเชื่อจัดไอเย็มพีเอเมื่อไหร่มึงเล่นวะชั่่โมงแล้วเว้ยราใครขึ้นเป็นเอ็มไอพีเกมนี้มึงก็รู้สินะว่าซีมก็เอ็ดลีน่าสักทีมันไม่ง่เป็นยังไงฮะราใครอะที่จะต้องขึ้นบัลลังอะแฮรีดิ้โหโครบดดแล้วดูอะ อยีอ่สิบสองอ,อะครับแต่กูไปดูหนูงงูมาหน่อยดิสายกูไม่ไหวละเห็แม่ปากดีดาูจัง เด็ดแม่แดงแดงอีกแ,แล้วก <c oughs> ูมาดูแม่ทีไรฟืนม,มึงต้องแดงตลอดอะฝั่งซ้ายอะ <c oughs> เอาเงินไปฝากไหนทำไมไม่มีตังค์ <c oughs> นับสอง